สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger นะครับรุ่น XLT เครื่อง สองพันสอง นะครับเกียร์ธรรมดาราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สีดำคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า XLT คันนี้ได้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับคันนี้ได้แปลงหน้าเป็นแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มีอะไรบ้างนะครับก็จะมี กระจังหน้านะครับตัวนี้เปลี่ยนใหม่ พร้อมตัวหนังสือ Ford เป็นสีแดงตัดดำนะครับ แล้วก็กันชน ก็จะเปลี่ยนเป็นทรง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เช่นกันนะครับ มีไฟตัว C มาให้ด้วยนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกนะครับก็ยังใช้ของเดิมตรงรุ่นนะครับ นี่ครับสวยไหมครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนฝากระโปรงตัวนี้เลือกสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับสีทูโทนนะครับเป็นสีดำตัวรถตัดสีดำด้านนะครับ ด้านข้างก็จะยิงซิลิโคนกันน้ำเข้านะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ Ranger แปะฝากระโปรงนะครับทั้งสองฝั่ง แล้วก็ไฟหน้า เพิ่มไฟหน้าอ่าเพิ่มมิติของไฟหน้านะครับเราก็จะครอบ ครอบไฟหน้าให้นะครับเป็นสีดำด้านเช่นกัน ซุ้มล้อขนาดหกนิ้วที่มากับชุดแต่งนะครับ รัดด้วยล้อสิบแปดนะครับลายดอกไม้ นะครับพร้อมด้วยยาง Hankook นะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับขนาดยาง สองหกห้า หกสิบขอบสิบแปดนะครับ เป็นของ Hankook นะครับเต็มซุ้มกำลังดีครับ แล้วก็ แก้มนะครับตัวแก้มกับตัวกระจกปกติจะเป็นสีโครเมียมแล้วก็จะคุมเป็นสีดำให้ทั้งหมดนะครับ ด้วยการครอบนะครับ แล้วก็มือเปิดกับเบ้ามือเปิดก็จะเป็นเซตสีดำด้านเช่นกัน ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีราวหลังคาทรงไวแท็กนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ สติกเกอร์ลายสัตว์โคนนะครับพร้อมตัวหนังสือ Ranger ตัวใหญ่นะครับ รถสีดำนะครับสติกเกอร์ก็จะเป็นสีเทานะครับเพื่อให้ตัดกับรถ แล้วก็ roll bar จะเป็นของ Hamer นะครับตัวนี้ พร้อมด้วยไฟ เบรกดวงที่สามนะครับตัวนี้ ปกติรุ่น XLT มันจะมีไฟเบรกดวงที่สามที่หัวเก๋งมานะครับพอเราใส่ roll bar เหล็กนะครับบางรุ่นมันไม่มีไฟครับจะไปบัง ตัวนี้เราก็จะเลือกของเป็น Hamer ให้นะครับ เพื่อที่ว่าจะมาเสริมไฟดวงดวงหลังให้ แล้วก็ด้านท้ายนะครับก็จะมีตัวกันรอย นะครับมือเปิดแล้วก็ เบ้ารองนะครับ ส่วนกันชนท้ายปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับเราก็จะครอบนะครับ ครอบเป็นสีดำให้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับตัวนี้งานครอบนะครับไม่ได้พ่นนะครับ เบื่อเราก็สามารถแกะออกได้นะครับตัวนี้ ด้านท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายที่แบ่งช่องแบบชัดเจนนะครับ นี่ครับสวยไหมครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจแนวแต่งแบบนี้นะครับผมแต่งให้ฟรีนะครับ ทุกอย่างแต่งให้ฟรีนะครับ แต่งรถแบบนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจแนวแต่งแบบนี้ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า นะครับผมปอนฟอร์ดนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ